วิธีใช้ชุดตรวจคัดกรองโควิด-19 เบื้องต้น จากตัวอย่างที่เยื่อบุโพรงจมูกด้านหน้า รู้ผลภายใน 15 นาที
นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย บริษัท PP Dealing Group จำกัด
ชุดตรวจประกอบไปด้วย 1. กล่องบรรจุภัณฑ์ 2. เอกสารกำกับการใช้งาน 3. หลอดใส่สารเคมีสกัดพร้อมฝาปิด 4. สารเคมีสกัด 5. ไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อ 6. แถบตรวจ
ขั้นตอนการทดสอบขั้นตอนที่ 1 ทำความสะอาดพื้นผิวที่จะนำอุปกรณ์มาวาง โต๊ะต้องเป็นแนวพื้นราบและเรียบ ทำความสะอาดมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์และปล่อยให้แห้ง นำชุดทดสอบออกมาวางและตรวจสอบวันหมดอายุ ก่อนใช้กรุณาอ่านข้อมูลและวิธีการใช้อย่างละเอียด
ขั้นตอนที่ 2 นำหลอดใส่สารเคมีสกัดมาปักไว้ที่กล่องบรรจุภัณฑ์พร้อมเปิดฝา บิดเกลียวสารเคมีสกัด เทสารเคมีสกัดใส่หลอดและปิดฝา ขั้นตอนที่ 3 นำซองไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อมาเปิดออก ให้ฉีกซองด้านที่มีลูกศรเขียนว่า Tear here ให้จับไม้เก็บตัวอย่างทางด้านก้านจับ ห้ามจับทางด้านที่เป็นสำลี ขั้นตอนที่ 4 เงยหน้าและสอดไม้เก็บตัวอย่างเข้าไปในโพรงจมูก ลึกประมาณ 2-3 เซนติเมตร หมุนไม้เก็บตัวอย่าง เพื่อเก็บตัวอย่างที่เยื่อบุโพรงจมูกด้านหน้าทั้งสองข้าง ข้างละ 5 รอบ โดยใช้เวลาข้างละ 15 วินาที ขั้นตอนที่ 5 ใส่ไม้เก็บตัวอย่างด้านที่มีสำลีลงในหลอดใส่สารเคมีสกัด กดสำลีกับข้างหลอดพร้อมหมุนวนอย่างน้อย 30 วินาที และก่อนที่จะนำไม้เก็บตัวอย่างออก ให้ใช้นิ้วบีบสำลีจากด้านนอกของหลอดใส่สารเคมีสกัด เพื่อสกัดแอนติเจนออกให้ได้มากที่สุด จากนั้นปิดฝาหลอด ฉีกซองแถบตรวจแล้วนำออกมาวาง โดยที่มือต้องไม่สัมผัสกับแถบตรวจ เขย่าเบาๆ 3-5 ครั้ง บีบหลอดตัวอย่างน้ำยา 3 หยด โดยจับหลอดให้ตั้งฉากกับแถบตรวจ
วิธีการอ่านค่าผลตรวจ อ่านผลเมื่อครบ 15 นาที แต่ห้ามอ่านผลเกิน 20 นาที
ขึ้นขีดแดงเฉพาะที่ตำแหน่ง C แสดงว่าผลเป็นลบ ตรวจไม่พบแอนติเจนของเชื้อก่อโรคโควิด-19 อาจเกิดขึ้นได้เมื่อมีแอนติเจนของเชื้อก่อโรคโควิด-19 ในระดับที่ต่ำ หากมีอาการหรือต้องสงสัยว่าติดเชื้อควรเข้ารับการตรวจเพิ่มเติมด้วยวิธี RT-PCR ขึ้นขีดแดง 2 ขีดทั้งตำแหน่ง C และ T แสดงว่าผลเป็นบวก ตรวจพบแอนติเจนของเชื้อก่อโรคโควิด-19 หมายถึงตัวอย่างมีแอนติเจนของเชื้อก่อโรคโควิด-19 อยู่ มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อ แต่การซักประวัติเพิ่มเติมยังจำเป็นเพื่อช่วยในการวินิจฉัย ผลบวกไม่ได้รวมถึงการไม่ติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอื่นร่วมด้วย การตรวจพบเชื้ออาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุของอาการป่วย ควรแยกกักตัวและเข้ารับการตรวจเพิ่มเติม กรณีไม่สามารถอ่านค่าได้ให้ดูที่ตำแหน่ง C เป็นหลัก หากไม่ขึ้นขีดแดงแปลว่าไม่สามารถอ่านค่าได้ แม้ว่าตำแหน่ง T จะขึ้นขีดแดงหรือไม่ก็ตาม สามารถเกิดขึ้นได้ ให้อ่านคู่มืออย่างละเอียด แล้วทำการตรวจอีกครั้ง สาเหตุเกิดได้จากตัวอย่างที่เก็บได้ไม่เพียงพอ วิธีการตรวจไม่ถูกต้อง ชุดตรวจหมดอายุ หากทำการตรวจซ้ำแล้วผลไม่เปลี่ยนแปลง ให้ติดต่อผู้ดูแลผลิตภัณฑ์
ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว เติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลง
หลอดที่มีสารเคมีสกัด
ใส่
แถบตรวจ
และอุปกรณ์ทั้งหมดลงในถุงขยะและปิดปากถุงให้แน่นสนิท แปะกระดาษเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 ที่ใช้แล้ว สามารถทิ้งรวมกับขยะอื่นได้ หรือหากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ใช้ตรวจ ควรทิ้งใส่ถังขยะสีแดง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง